เริ่มเปิดประสบการณ์ได้ง่ายๆ เพียงสมัครใช้บริการ dtac DEEZER ผ่านช่องทางที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโทร หนึ่งหกเจ็ดแปด dtac Call Center บริการด่วนพิเศษ หรือผ่านศูนย์บริการ dtac ทั่วประเทศ คุณจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัคร คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากนั้นก็ทำการสร้าง Account ใหม่ เริ่มจากคลิกที่ปุ่มเฉพาะลูกค้า dtac คลิก Continue คลิก Sign Up แล้วใส่ Username และ Password Facebook ของคุณ แล้วก็คลิก Login พร้อมตั้งชื่ออุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อ จากนั้นใส่เบอร์ dtac ของคุณ สิบ หลัก เพื่อรับโค้ดทาง เอส เอ็ม เอส แล้วยืนยันการใช้งานผ่านโค้ดที่ได้รับ ขั้นตอนสุดท้าย ยืนยันการเชื่อมต่อ dtac DEEZER กับ Facebook ของคุณ คลิกเพื่อยืนยัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บไซต์และอุปกรณ์เชื่อมต่ออีก สอง เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ถ้าพร้อมแล้วไปสัมผัสประสบการณ์ดนตรีรูปแบบใหม่กันได้เลย